สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ Tan's Style นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแตนก็จะกลับมาพบกับเพื่อนๆในการเห่อแกะกล่องอีกแล้วนะคะก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลการให้ของขวัญนะคะจริงๆตัวเองเนี่ยก็คือช็อปมาประจำอยู่แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามดูวิดีโอเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ New Year เนี่ยก็เป็นอะไรที่พิเศษนิดนึงก็เลยอยากซื้อของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็เป็นชิ้นที่ตัวเองเนี่ยหมายตามมาค่อนข้างนานมากแล้วน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะก็เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันนะคะเดี๋ยวแตนให้เพื่อนๆดูกล่องเลยก็แล้วกันนะคะก็ตัวนี้จะเป็นใบเสร็จของเขาที่มาเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนของแบรนด์นี้เนี่ยก็คงจะพอรู้นะคะว่าข้างในนี้เนี่ยเป็นอะไรเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะกล่องของเขานะคะก็เป็นกล่องสีแดงน่ารักนะคะเป็นอะไรที่เป็นแบบว่าดีไซน์ของแบรนด์นี้เลยก็คือ Cartier นะคะหรือว่า Cartier นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตนเนี่ยได้อะไรมานะคะขออนุญาตวางกล่องนิดนึงนะคะก็จะเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเอากล่องด้านในออกมาเนาะวางกล่องอีกครั้งหนึ่งก็ตื่นเต้นมากๆเลยเนาะจริงๆตัวนี้แตนได้มาน่าจะสองสัปดาห์แล้วแล้วก็ได้มีโอกาสใช้ประมาณ สามสี่ ครั้งด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะแทนแทนแทน <laughs> ก็จะเป็นนาฬิกาจาก Cartier นั่นเองนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเดี๋ยวแตนให้ดู detail ในกล่องนะคะคือหรูหรามากนะคะอย่างที่บอกเอ่อเรือนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แตนเนี่ยมองมา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะคะก็แตนเนี่ยติดตามยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนาะคาริสจากช่อง แอล วี Lover ซี ซี นะคะเขาได้มีการรีวิวนาฬิกาตัวนี้น่าจะ ห้าหก ปีที่แล้วแล้วก็ ตัวเองเนี่ยก็คือเอ่อมีไว้ในใจตลอดเวลานะคะแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างก็คือไม่ได้ซื้อเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบซื้อกระเป๋ามากกว่านะคะเพราะว่ามันมันซื้อง่ายขายคล่องนะคะถ้าเราเปลี่ยนใจภายหลังอะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของน้องนาฬิกาตัวนี้เนาะอย่างที่บอกแตนเนี่ยได้มีโอกาสใช้ สามสี่ ครั้งแล้วนะคะแต่ว่าคิดว่ายังรีวิวไม่ได้เพราะว่าค่อนข้างใหม่สำหรับตัวเองอยู่เนาะเดี๋ยวแตนให้เพื่อนๆดู detail นิดนึงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Tank Francaise นะคะถ้าแตนออกเสียงไม่ผิดเนาะก็เป็นไซส์ขนาดกลางก็คือ สามสิบมิลลิเมตร นะคะก็ตัวนี้เนี่ยกันน้ำลึกได้ประมาณ สามสิบ เมตรด้วยกันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเอาออกมาให้เพื่อนๆดูตัวเรือนใกล้ๆอีกนะคะก็รุ่นนี้เนี่ย Tank Francaise เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะจริงๆแบรนด์ Cartier เนี่ยเอ่อเขามีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เนาะก็เกินกว่า ร้อยกว่าปีมาแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือค่อนข้างใหม่อยู่นะหนึ่งเก้าเก้าห้าแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ เรียบหรูนะคะเรียบง่ายแล้วก็ให้ลุคที่แบบว่า sporty หน่อยๆอะไรเงี้ยคือเป็นอะไรที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวเองเนาะเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยแตนจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะแตนได้เข้าไปดูใน Cartier เว็บไซต์ของเมืองไทยก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดนะคะขนาดแล้วก็ ราคาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่ารักมากเดี๋ยวแตนก็จะ แทรกคลิปที่ตัวเองเปิดกล่องแบบจริงๆนะคะที่เห็นน้องเขาเป็นครั้งแรกนะตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็น steel เนาะแล้วก็เป็นควอตซ์นะคะ ก็จะมีตัวเขาเรียกอะไรอะตัว เม็ดมะยมนะคะเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยแล้วก็ตัวเข็มของเขาเนี่ยก็เป็นสีน้ำเงินนะคะค่อนข้างสวยงามมากนะคะแล้วก็ จริงๆอย่างที่บอกเนาะแตนเนี่ยอยากได้นาฬิกาดีๆสักเรือนหนึ่งแล้วก็ตัวเองเนี่ยเล็งของ Rolex เอาไว้เนี่ยหลายปีเหมือนกันแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับคือเขาเรียกเป็นตัวแทนจำหน่าย Rolex นะคะใน shopping mall แล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าจะยากนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้เพราะว่า Rolex เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าคิวยาวมากนะคะก็เข้าไปคุยกับเขาแล้วมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะรอได้นะคะคือต้องมานั่งรอนาฬิกาปีสองปีกว่าจะได้ใช้แต่ไม่เอาเด็ดขาดเนาะอย่างน้อยตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ของ Cartier โดยตรงนะคะแล้วก็เขามีการปรับสายมาให้เลยเนาะข้อมือของแตนเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า แล้วก็ แตนบอกเขาไปว่าอยากได้แบบหลวมๆนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็ปรับมาให้เลยเนาะคือถอดลิงก์ของเขาออกเลยก็เป็นอะไรที่แบบว่าฟิตพอดีมากๆเนาะเดี๋ยวแตนก็จะตัด tag ออกนะคะที่ใส่ไป สามสี่ ครั้งนี่ก็คือใส่แบบมี tag นะคะใส่ไว้ข้างในแบบลองดูว่าเออเหมาะกับข้อมือเราไหมแล้วก็น้ำหนักเนี่ยรับได้ไหมนะคะแตนมีนาฬิกาของมิเชลนะคะที่ซื้อจาก Nordstrom ตัวนั้นเนี่ยก็ คือใช้ดีเนาะแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักเยอะเกินไปนิดนึงแต่อันนี้คือไม่หนักเลยแล้วก็ คือไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปคืออยู่ในขนาดที่แบบพอดีนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็น คือใส่แล้วมีความรู้สึกว่าเออเบาสบายนะคะเหมือนไม่ได้ใส่แล้วก็ สายของเขาอ่ะมันก็มันก็สวยอ่ะเหมือนเครื่องประดับชนิดนึงเลยเนาะ คือน่ารักมากแตนก็ plan ที่จะเอามาใส่ ร่วมกันกับพวก จูเวลรี่ของ วี ซี เอ แล้วก็ตัว Cartier อีกเหมือนกันนะคะอย่างตัวนี้แตนก็ใส่กับ Just Unclue ก็กะว่าจะใส่กับตัว วี ซี เอ นะคะที่เป็นสร้อยข้อมือด้วยเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามมากใส่สามวันนะคะคือเวลาออกไปข้างนอกก็จะแบบเออนั่งมองข้อมือของตัวเองตลอดเวลาเป็นอะไรที่แบบว่านะคลาสสิก timeless มากๆเลยแล้วก็ นะพอได้มาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออดีใจที่ตัวเองซื้อมาเนาะถึงแม้ราคามันจะค่อนข้างแบบแรงนิดนึงเนาะคือโดยส่วนตัวตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับนาฬิกามากมายนะคะแต่ว่าก็อยากมีสักเรือนที่ตัวเองได้ใส่ติดตัวตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆแตนเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกานะตั้งแต่สมัยเรียนสมัยทำงานใส่ทุกวันเลยแต่ว่าโดยส่วนตัวไม่ได้มีแบรนด์อะไรที่มันเป็นแบบว่า luxury ขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้เป็นของขวัญกับตัวเองเนาะอย่างที่บอกตัวนี้เป็นไซส์กลางนะคะสามสิบ มิลลิเมตร แล้วก็เป็นตัวเรือนของเขาก็คือเป็น steel แล้วก็เป็นควอตซ์นะคะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างแบบน่ารักแล้วก็สวยงามมากๆเลยเนาะก็ไว้เดี๋ยวแตนใช้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะถึงสภาพหลังจากการใช้งานว่าเอ่อเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากแล้วก็นะกัดฟันให้มันจบนะคะในปีนี้เพราะว่าปีหน้าเนี่ยตั้งใจกะว่าจะคือจะซื้อให้น้อยลงแล้วก็ซื้อชิ้นที่มันคือมันมีความหมายกับเราจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยอยากจะนะมาแชร์กับเพื่อนๆเผื่อว่าอาจจะมีบางคนที่กำลังเล็งนาฬิกาของ Cartier อยู่แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็ให้ดูกับข้อมือของแตนนะคะใส่คู่กับ เอ่อ เจ ยู ซี นะคะ จาก Cartier เช่นกันนะคะ สวยงามมากนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยหรือว่าอาจจะคือให้ความเพลิดเพลินก็ได้เนาะ <laughs> บางวิดีโออาจจะไม่มีประโยชน์แต่ว่าดูแล้วเออเพลินอกเพลินใจดีอะไรอย่างนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย